สี่ เทคนิคดื่มน้ำให้ผอมเพื่อเพิ่มการเผาผลาญอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ เรื่องน้ำนะครับเป็นเรื่องที่สำคัญต่อร่างกายของมนุษย์มากครับต่อให้เราจะสนใจการดื่มน้ำหรือว่าไม่สนใจครับทุกคนก็ต้องหิวน้ำแล้วก็ต้องดื่มน้ำอยู่ดีครับแต่จะดีกว่าไหมครับว่าถ้าเรารู้เทคนิคในการดื่มน้ำให้ระบบเผาผลาญเรามากขึ้นแล้วเราสามารถลดน้ำหนักลงได้เร็วขึ้นในคลิปนี้ครับเพื่อนๆจะได้รับเทคนิคการดื่มน้ำแบบนี้ไปครับก่อนอื่นเลยหากใครชมคลิปหมอแบงค์ผ่านทาง YouTube สามารถกดติดตามได้ทางวิธีการด้านล่างนี้ครับหากใครชมคลิปหมอแบงค์ผ่านทาง Facebook สามารถกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆแถมยังส่งต่อความรู้ดีๆให้กับเพื่อนๆด้วยครับ น้ำในร่างกายของเราทุกคนนะครับทำหน้าที่หลากหลายมากเลยครับตั้งแต่ควบคุมอุณหภูมิร่างกายครับทำให้ร่างกายเราสดชื่นส่งสารอาหารต่างๆไปเลี้ยงตามร่างกายครับปรับสมดุลเกลือแร่ครับและที่สำคัญที่เราจะพูดกันในคลิปนี้นะครับคือน้ำทำให้เกิดระบบเผาผลาญที่มากขึ้นครับทำให้ไขมันเราลดลงเร็วขึ้นด้วยครับ เรามาพูดเรื่องแรกกันก่อนเลยคือเรื่องของปริมาณน้ำที่มนุษย์เราควรได้รับกันต่อวันครับ เราทุกคนคงเคยได้ยินกันมาตั้งแต่เด็กๆแล้วใช่ไหมครับว่า เราควรดื่มน้ำให้ถึงวันหนึ่ง แปดถึงสิบ แก้วด้วยกันร่างกายถึงจะได้รับน้ำเพียงพอแต่ทุกคนลองคิดตามหมอดูนะครับร่างกายของเราเนี่ยไม่เหมือนกันเลยสักคนเดียวครับคนหนึ่งเป็นผู้ชายคนหนึ่งเป็นผู้หญิงคนหนึ่งน้ำหนักมากกว่าอีกคนหนึ่งน้ำหนักน้อยกว่า กิจกรรมของเราแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันคนหนึ่งอยู่ที่ร้อนกว่าอีกคนหนึ่งอยู่ที่เย็นกว่าแล้วเราจะได้รับน้ำเท่าๆกันในทุกวันได้ยังไงครับร่างกายของเราเนี่ยไม่ใช่หุ่นยนต์ครับผมเราไม่มีมาตรวัดครับว่าโอ้ยตอนนี้ระดับน้ำเราเนี่ยลงมาถึงนี้แล้วนะให้เติมน้ำได้แล้วนะเพราะฉะนั้นระดับน้ำที่ควรได้รับต่อวันเนี่ยจะต้องเปลี่ยนไปตามสภาวะแวดล้อมครับอ้าวแล้วอย่างนี้เราจะรู้ได้ยังไงล่ะว่าวันหนึ่งเราควรได้รับน้ำเท่าไหร่หมอแบงค์แนะนำแบบนี้ครับเราจะมีค่าประมาณก่อนครับก็คือวันหนึ่งเราควรได้รับน้ำประมาณ สองถึงสาม ลิตรต่อวันครับขึ้นกับกิจกรรมของแต่ละคนครับผมแล้วคราวนี้เราจะรู้ได้ไงว่าเราควรได้รับ สองจุดสอง ลิตรหรือ สองจุดห้า ลิตรล่ะให้ทุกคนดูสัญญาณของร่างกายครับข้อที่หนึ่งเลยถ้าเกิดว่าเรามีริมฝีปากที่แห้งครับแปลว่าตอนนี้เราขาดน้ำแล้วให้เราเติมน้ำเข้าไปครับผมอันที่สองให้เราดูสีของปัสสาวะครับถ้าสีของปัสสาวะเราค่อนข้างไปทางสีเข้มครับแปลว่าเราร่างกายกำลังขาดน้ำครับให้ทุกคนพยายามดื่มน้ำเข้าไปแล้วสังเกตสีปัสสาวะให้ได้สีเหลืองอ่อนครับแปลว่าร่างกายของเราได้รับน้ำเพียงพอครับแล้วเราลองสังเกตในแต่ละวันครับว่าเรามีสีปัสสาวะเข้มในช่วงไหนก็ให้เราเติมในช่วงนั้นครับพอเราเริ่มจดบันทึกปริมาณน้ำที่เราดื่มเราก็จะรู้แล้วครับว่าอ๋อ เราดื่มน้ำประมาณนี้นะ ส่วนใหญ่ก็จะประมาณ สอง ลิตรนั่นแหละครับ แล้วก็บวกลบประมาณ ห้าร้อย ซีซี ซึ่งถ้าทุกคนเนี่ยสามารถทำได้แบบนี้ครับ ร่างกายของเราจะได้รับน้ำเพียงพอต่อวันครับ มีงานวิจัยชัดเจนครับ ในกลุ่มคนที่ดื่มน้ำเพียงพอกับคนที่ดื่มน้ำไม่เพียงพอ ติดตามกันไปดู สาม เดือนครับ ปรากฏว่ากลุ่มที่ดื่มน้ำเพียงพอเนี่ยสามารถลดน้ำหนักได้ดีกว่าอีกกลุ่มหนึ่งมากถึง สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ด้วยกันครับผม อันที่สอง แล้วเราจะดื่มน้ำเพื่อเพิ่มระบบเผาผลาญเข้าไปได้ยังไงครับ หมอแบงค์แนะนำแบบนี้ครับ ก็คือดื่มน้ำในช่วงท้องว่างครับผมทุกคน เพราะน้ำเนี่ยจะไปยืดกระเพาะอาหารของเรา แล้วกระเพาะอาหารเราที่ยืดครับ จะไปกระตุ้นระบบประสาทหนึ่งครับ ที่ชื่อว่าระบบซิมพาเทติกครับ ไอ้ระบบเนี้ยจะกระตุ้นฮอร์โมนช่วยในการเผาผลาญเราครับ ชื่อว่าฮอร์โมนนอร์อีพิเนฟรินนั่นเองครับ ทำให้ระบบการเผาผลาญของเราทุกคนเนี่ยเพิ่มขึ้นมาครับ ถ้าเราดื่มน้ำในช่วงที่ท้องว่างครับผม แล้วเราจะต้องกินปริมาณเท่าไหร่ล่ะ ในช่วงท้องว่าง งานวิจัยชิ้นนี้นะครับ เขาบอกว่ากินเพียงหนึ่งแก้วหรือว่า สองร้อยสี่สิบ มิลลิลิตร ก็สามารถกระตุ้นระบบที่ว่านี้ได้แล้วครับ แต่ถ้าให้กระตุ้นมากกว่านั้นครับ ต้องกินประมาณ สี่ร้อยแปดสิบ มิลลิลิตร หรือประมาณครึ่งลิตรนั่นเองครับ ในช่วงท้องว่างจะกระตุ้นระบบนี้ได้มากถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับผม เพราะฉะนั้นเรายังไม่ต้องออกกำลังกายเลยครับ แค่ดื่มน้ำให้ถูกต้อง ระบบเผาผลาญจะถูกกระตุ้นได้มากถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ แต่หมอแบงค์แนะนำเพิ่มเติมแบบนี้นะครับ ไม่ให้เพื่อนๆดื่มน้ำเกิน สาม แก้วใน หนึ่ง ชั่วโมงนะครับ เพราะว่าไตจะทำงานหนักครับ แล้วน้ำที่มากเกินไปเนี่ยจะทำให้ระบบเกลือแร่ในร่างกายเจือจางลงครับ อาจจะมีผลต่อสมองด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นดื่มในช่วงท้องว่างไม่เกิน สอง แก้วนะครับ อ้าวหมอแบงค์แล้วอย่างนี้ดื่มน้ำช่วงท้องว่างประมาณครึ่งลิตรกระตุ้นได้แล้วต้องเป็นน้ำชนิดไหนล่ะ คำตอบก็คือเป็นน้ำเปล่านั่นเองครับ เพราะว่าร่างกายของเราเนี่ยมีตัวรับสัญญาณความเข้มข้นของน้ำชนิดนั้นๆอยู่ครับ ยิ่งถ้าเกิดว่าน้ำไม่มีสารละลายอะไรเจือปนเลยเนี่ยระบบกระตุ้นซิมพาเทติกเนี่ยที่บอกไปตั้งแต่ช่วงแรกจะกระตุ้นได้ดีที่สุดครับ แต่ถ้าเกิดว่าน้ำของเรามีสารละลายอย่างอื่นลงมา การกระตุ้นระบบการเผาผลาญเนี่ยจะลดลงทันทีหรือว่าไม่มีผลเลยครับ ตัวอย่างน้ำที่กระตุ้นระบบเผาผลาญไม่ได้ผลนะครับ ก็คือ น้ำที่มีส่วนผสมของน้ำตาลครับ มีส่วนผสมของสารให้ความหวานครับ น้ำที่ผสมเกลือครับ หรือว่าจะเป็นชากาแฟนั่นเองครับ เพราะความเข้มข้นของน้ำเนี่ยจะเพิ่มขึ้นทันทีครับ แล้วทำให้การกระตุ้นระบบซิมพาเทติกเนี่ยลดน้อยลงหรือว่าไม่มีผลเลยครับ อ้าวแล้วเคยได้ยินมาว่าการดื่มชาร้อนเนี่ยดูแลสุขภาพไม่ใช่หรอ คำตอบคือใช่ครับ เพราะว่าชามีสารต้านอนุมูลอิสระครับ ถ้าในเชิงของการดูแลสุขภาพครับ สามารถเป็นชาร้อนได้ครับผม แต่ถ้าในเชิงของการลดน้ำหนักให้เร็วขึ้นกระตุ้นระบบเผาผลาญครับ น้ำเปล่าดีกว่าชาเปล่าๆครับผม อ้าวหมอแบงค์แล้วอย่างนี้อุณหภูมิน้ำมีผลไหม น้ำอุณหภูมิห้อง น้ำเย็น แล้วก็น้ำอุ่น แบบไหนกระตุ้นระบบเผาผลาญได้ดีกว่ากัน มีงานวิจัยหลายชิ้นมากเลยนะครับ พยายามทำเรื่องของอุณหภูมิของน้ำเพื่อดูเกี่ยวกับการกระตุ้นระบบเผาผลาญเรา ผลปรากฏว่าการดื่มน้ำเย็นครับ จะสามารถกระตุ้นระบบเผาผลาญได้มากกว่าน้ำธรรมดาแล้วก็น้ำอุ่นครับ เนื่องจากว่าร่างกายเราเนี่ยจะต้องนำพลังงานความร้อนไปเปลี่ยนน้ำเนี่ยครับ น้ำเย็นให้อุณหภูมิเท่าร่างกายครับ อันนี้จะเป็นการใช้พลังงานที่มากกว่า แล้วก็กระตุ้นระบบซิมพาเทติกได้มากกว่าครับ หมอแบงค์สรุป สี่ เทคนิคให้เพื่อนๆแบบนี้นะครับ ข้อแรกเลยคือดื่มน้ำให้เพียงพอต่อวันครับ โดยสังเกตริมฝีปากแล้วก็สีปัสสาวะครับผม ส่วนใหญ่ก็จะประมาณ สองถึงสาม ลิตรต่อวันครับผม อันที่สองนะครับ ถ้าอยากกระตุ้นระบบเผาผลาญให้ดื่มน้ำในช่วงท้องว่างปริมาณ ห้าร้อย มิลลิลิตร ครับผม จะกระตุ้นการเผาผลาญได้มากขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ข้อที่สาม ชนิดของน้ำมีผลมากๆครับ ถ้าน้ำเปล่าจะดีที่สุดครับ ดีกว่าชา ดีกว่ากาแฟ ดีกว่าเครื่องดื่มที่ใส่อย่างอื่นลงมาครับผม อันที่สี่ อุณหภูมิน้ำมีผลครับ ให้ดื่มน้ำเย็นจะดีกว่าน้ำอุณหภูมิห้อง แล้วก็น้ำอุ่นครับ ส่วนในคนที่เป็นโรคไตโรคหัวใจที่ต้องจำกัดปริมาณน้ำนะครับ หมอแบงค์ไม่แนะนำให้ทำวิธีการนี้นะครับ เพราะอาจจะมีอันตรายต่อสุขภาพได้ แต่สำหรับใครที่เป็นคนปกติครับ ทำวิธีการนี้เลยครับ แล้วคุณจะพบว่าน้ำหนักคุณจะลดลงได้ดีขึ้นครับ หมอแบงค์หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคน และทำให้ทุกคนลดน้ำหนักได้อย่างมีความสุขครับผม อยู่กับผมหมอแบงค์ ดรแบงค์ food doctor